เอาว้าวคืนเว้ย
ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเยี่ยมชมฟาร์ม ของท่านนายกนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่ จักโตแล้วครับนี่
แปดตัว
แปดโตแล้วครับนี่นี่ครับท่านนายกนี่ครับ ครับสวัสดีครับ
กล้วยแปดตัวกล้วยแปดตัว
อ่า
มีตัวแม่อยู่ตัวแม่อยู่หกตัว
มีแปดตัว ตัวแม่หกตัว
ตัวผู้สองตัว
สองตัวนะครับ
อ่าท้องอีกอยู่ในสามตัว
อ่าท้องอยู่ในท้องอีกสามตัว
ออกออกเดือนนี้แหละ ออกเดือนนี้แหละ
มีแต่ตัวงามๆเลยครับนี่
เดือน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 อ่า
นี่กล้วยงามเลยครับนี่ นี่อยู่ในท้องอีกสามตัวตอนนี้ อ่าตัวคอดคอดไม้ตัวหนึ่งนะครับนี่ ฟาร์มควายมีตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับตัวผู้ ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเลี้ยงแบบนี้ครับเลี้ยงแบบ บ่อ บ่อขุดบ่อไว้ให้นอนนะครับ ออกไปชมกันนะครับข้างนอก ยามมันอยากอาบน้ำก็ลงมานอนน้ำนะครับ อยู่บ่อนี่ครับ ควายงามเลยครับนี่หลัก หลักแสนนี่ครับนี่หลักแสนแต่ว่าบ่ทันได้เปิดเพิ่นว่าตอนนี้เลี้ยงไปก่อน ทับเบิดซุโตนี่ท้องเบิดซุโตนะครับ โตตัวนี้ก็ท้องแล้วเนาะครับนี่ ใกล้สิได้น้องแล้วนี่ เดือนธันวานี่ครับ มีแปดโตนะครับ ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในคอกนี่แหละ ยามมีขี้ก็ ตักออกไปไว้ข้างนอกนะครับ ตอนนี้กินเฟี้ยงดีแต่ไหน ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งเพื่อกำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ